วันนี้มาวิ่งไม่มีเพื่อนมาด้วยครับ คนเดียวครับผม ก็ไอ้พริกมันยุ่งอยู่นะครับผม เราต้องเข้าใจเพื่อนด้วย ก็ดูวิว วันนี้เพื่อนก็ไม่มาด้วยนะครับ แล้วก็วิ่งคนเดียวครับผม เพราะว่าปกติเนี่ยผมก็วิ่งคนเดียวตลอดอยู่แล้ว แต่ถ้ามีเพื่อนมามันก็จะสร้างความบันเทิง เพลิดเพลินกับการวิ่ง สวัสดีครับ Very good. วันนี้เราก็ชิวๆนะ สวัสดีครับ ผมคิดว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ สำหรับการที่เราทักทายคนไทบ้านเดียวกันนะครับ คนอีสานเหมือนกันทักทายกัน ก็รู้สึก <coughs> อบอุ่นดีครับผม ได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนแล้ว มันก็รู้สึกมีกำลังใจครับผม โอเค วิ่งต่อครับ